ทูเลน skin ใหม่หกร้อยเก้าสิบเก้าปอง ไหนลองดูคอมเมนต์ซิสิบห้ากล่อง สิบห้ากล่องได้สามกล่องได้ สิบกล่องสิบปองสิบแปดปองกล่องเดียวไอสัตว์ ไหนลอง โอเคครับตอนนี้ผมก็จัดมาแล้วครับเก้าสิบบาทได้มาอยู่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคูปอง น่าจะ สุ่มได้ประมาณอ่า สิบสองกล่อง ก็จัดเลยละกัน แล้วก็เปิดทีเดียวแม่งเลย โอ้ยโอ้โหไปเติมเพิ่มแป๊บ โอเคครับตอนนี้ผมก็จัดไปอีกเก้าสิบบาทนะครับผม ตอนนี้ผมว่าจะลองเปิดแบบในคลังดูแล้วก็เปิดทีละกล่องไม่เปิดทีเดียวแล้วเปิดทีเดียวแม่งเกลือ ก็จัดเลยแล้วกันอีกสิบสองกล่อง ก็เข้ามาดูในคลัง อ่าอยู่นี่สิบสองกล่องเดี๋ยวเปิดทีละสองแล้วกัน จัดไปโอ้โห จัดต่ออย่าให้เสีย อย่าเพิ่งใจเสียจัดต่ออีกสอง ไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่เกลือว่ะ เปิดหกกล่องแม่งเลยประชดชีวิต หูได้จริง เฮ้ย คอมเมนต์เพจไกน่าไม่โกหกครับได้จริงครับ <laughs> โอเคแล้วสิ่งแรกที่จะทำนะครับผมไม่ใช่ลอง skin ครับแต่คือขิงเพื่อนนะครับผมใครเป็นบ้างครับได้ skin มาไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยขิงเพื่อนแม่งเลยก็ทำการขิงเพื่อนไปนะครับผมว่า กู ดวงดีเจีย ก็สรุปครับสำหรับ skin ตูเลนก็ผมได้มาในราคาสองร้อยสิบเก้าอย่าเพิ่งชวน สองร้อยสิบเก้าคูปองนะครับเอ้ยไอ้เหี้ย สองร้อยสิบเก้าคูปองนะครับผมอ่าตอนหนึ่งนะ ซึ่งราคาเต็มมันประมาณเท่าไหร่วะ เท่าไหร่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ ไม่นะตอนหนึ่งนะ ซึ่งโอ้ดูไม่ได้อีกเพราะว่ามี skin แล้วไอ้เหี้ยอ๋อหกร้อยเก้าสิบเก้าปองในเพจก็บอกว่าอยู่หกร้อยเก้าสิบเก้าปองเท่ากับว่าผม ค่อนข้างดวงดีนะ หกร้อยเก้าสิบเก้าลบสองร้อย เดี๋ยวเรามาลองดูซิหกร้อยเก้าสิบเก้าลบกับสองหนึ่งหกเท่ากับว่าผมคุ้มมาประมาณสี่ร้อยแปดสิบสามคูปองนะครับผม เฮ้ยเฮียกูเข้ามาได้ไง ครับผมก็ตามนั้นครับ คอมเมนต์การีน่า อาร์ วี ไม่เคยหลอกคุณ ซึ่งก็ได้ อ่ากรอบมาเยเคอย่างเอาอย่างตึง โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube rov juke แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับ